สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกมากมายเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวนะคะได้เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงร่วมกันจำนวนสี่ฉบับดังนี้ค่ะ ฉบับที่หนึ่งนะคะแผนดำเนินการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อดำเนินการตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านกิจการยุติธรรมและกฎหมายระหว่างกระทรวงยุติธรรมแห่งราชอาณาจักรไทยและกระทรวงยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะฉบับที่สองนะคะบันทึกการดำเนินการด้านเทคนิคสำหรับการขนส่งผู้โดยสารทางรถไฟระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับรัฐวิสาหกิจรถไฟแห่งชาติลาวนะคะฉบับที่สามค่ะบันทึกความเข้าใจเพื่อความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงราชอาณาจักรไทยและมหาวิทยาลัยสุภานุวงศ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะและฉบับที่สี่นะคะนั่นก็คือบันทึกความเข้าใจระหว่างคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันกับสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาวค่ะทั้งนี้นะคะผู้นำทั้งสองนะคะยังได้ร่วมกันเปิดตัวตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวครบเจ็ดสิบห้าปีค่ะโดยออกแบบในโทนสีเหลืองทองด้านบนนะคะเป็นรูปจั่วทรงไทยลาวสองชั้นประกอบด้วยวัดพระธาตุศรีสองรักและวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทร์โดยมีตัวเลขเจ็ดสิบห้านะคะอยู่ตรงกลางค่ะพร้อมด้วยดอกราชพฤกษ์ไทยและดอกจำปาลาวล้อมรอบด้วยธงชาติของทั้งสองประเทศที่จัดวางเป็นรูปหัวใจนั่นเองค่ะโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีไทยและสปป.ลาวนั้นได้แถลงข่าวร่วมกันนะคะโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีนะคะก็ได้สรุปสาระสำคัญของการแถลงข่าวดังนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวในนามรัฐบาลและประชาชนไทยนะคะยินดีที่ได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและคณะในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการซึ่งสปป.ลาวเป็นประเทศแรกนะคะที่นายกรัฐมนตรีได้เยือนอย่างเป็นทางการภายหลังการเข้ารับตำแหน่งพร้อมทั้งเป็นการเริ่มต้นการเฉลิมฉลองครบรอบเจ็ดสิบห้าปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวในปีนี้ด้วยค่ะซึ่งต่างเห็นพ้องที่จะเร่งกันขับเคลื่อนความร่วมมือไทยลาวให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันและส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนในสามด้านหลักๆนะคะนั่นก็ได้แก่การแรกนะคะได้ส่งเสริมให้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศนั้นมีความมั่นคงโดยด้านยาเสพติดนั้นเห็นพ้องที่จะเพิ่มความเข้มข้นของความร่วมมือซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของทั้งสองประเทศสนับสนุนการแลกเปลี่ยนข่าวสารและขยายผลการสืบสวนสอบสวนของชุดปฏิบัติการและคณะทำงานร่วมนะคะและก็ส่งเสริมความร่วมมือในระดับท้องถิ่นและระดับหมู่บ้านนอกจากนี้ค่ะยังเห็นพ้องเกี่ยวกับการสนับสนุนการพัฒนาทางเลือกเพื่อปลูกพืชทดแทนยาเสพติดซึ่งไทยนั้นได้เริ่มดำเนินการแล้วที่แขวงหัวพันและแขวงบ่อแก้วนะคะด้านปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะไทยและสปป.ลาวต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยถือเป็นปัญหาที่ร่วมกันในภูมิภาคนะคะซึ่งไทยได้เสนอให้ใช้ประโยชน์จากกรอบแม่โขงล้านช้างที่ไทยเป็นประธานในปีนี้นะคะเพื่อที่จะผลักดันความร่วมมืออย่างจริงจังในภูมิภาคพร้อมกับชื่นชมรัฐบาลสปป.ลาวนะคะที่ได้ดำเนินการปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายไทยพร้อมสนับสนุนสปป.ลาวในการขยายผลการปราบปรามและการสอบสวนเพื่อเอาผิดกับผู้อยู่เบื้องหลังผ่านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศของไทยค่ะด้านหมอกควันข้ามแดนนะคะจะผลักดันให้มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเช่นการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเพิ่มเติมและการขยายผลโครงการนำร่องการจัดทำแนวกั้นไฟลดการเผาคู่ขนานในพื้นที่ทั้งสองประเทศนอกจากนี้นะคะฝ่ายไทยได้เสนอเชื่อมโยงฐานข้อมูลและระบบเตือนภัยล่วงหน้าของสปป.ลาวเข้ากับระบบของจิสด้านะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาอีกด้วยค่ะด้านการแก้ไขปัญหาอุทกภัยนะคะนายกรัฐมนตรียินดีที่ระบบโทรนะคะมาตรที่ไทยสนับสนุนการติดตั้งนะคะได้ส่วนช่วยในการแจ้งเตือนระดับน้ำในสปป.ลาวโดยไทยนั้นพร้อมสนับสนุนการติดตั้งระบบโทรมาตรนะคะในสปป.ลาวเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะในลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงค่ะแล้วก็เชื่อมโยงกับเครือข่ายโทรมาตรต่างๆเข้าด้วยกันนะคะซึ่งก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการแจ้งเตือนและการบริหารจัดการน้ำอีกด้วยนั่นเองนะคะประการที่สองค่ะในการสร้างการเจริญเติบโตและความมั่งคั่งร่วมกันโดยทางด้านการค้านะคะได้เห็นพ้องที่จะบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคีที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนั้นได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวนะคะที่ได้ช่วยติดตามนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยผ่านชายแดนจีนนะคะ ทั้งการเพิ่มจำนวนขบวนรถไฟขนส่งผลไม้และการเพิ่มช่องทางในการปล่อยสินค้า บริเวณจุดผ่านแดนลาวจีนค่ะ นอกจากนี้จะร่วมมือกันในการลดการเผาในอุตสาหกรรมการเกษตรของทั้งสองประเทศอีกด้วยค่ะ ด้านการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์นะคะ ในหลากหลายโครงการมีความคืบหน้า ทั้งการเสริมกำลังสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง และการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าที่จะพร้อมเปิดใช้งานในช่วงปลายปีนี้นะคะ รวมทั้งเห็นพ้องที่จะร่วมกันในการจัดทำยุทธศาสตร์ การพัฒนาระบบโลจิสติกส์ และก็พร้อมที่จะสนับสนุนโครงการต่างๆ ให้มีความก้าวหน้านะคะ ได้แก่โครงการก่อสร้างสะพานรถไฟแห่งใหม่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ โครงการเชื่อมต่อรถไฟไทยลาว ระบบรถไฟลาวจีน และการเชื่อมต่อระบบรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระบบรถไฟลาวจีนอีกด้วยนั่นเองนะคะ ประการที่สามนะคะ นั่นก็คือเสริมสร้างสายสัมพันธ์พิเศษระหว่างระดับประชาชนไทยกับสปป.ลาวนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีและยาวนาน และประชาชนของทั้งสองฝั่งนั้นมีความผูกพันเป็นดั่งเครือญาติกันนะคะ ซึ่งในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาว ทั้งสองฝ่ายจะจัดกิจกรรมเพื่อฉลองวาระพิเศษนี้ตลอดทั้งปี โดยไทยนั้นพร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวนกว่า เจ็ดสิบห้า ทุนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์อันยาวนาน และก็ช่วยในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเยาวชนของสปป.ลาวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนสปป.ลาวอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านสาธารณสุขนะคะ โดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรทางด้านการแพทย์ และการสนับสนุนเซรุ่มแก้พิษงู และด้านการเกษตรผ่านโครงการในพระราชดำริต่างๆ ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนลาวอีกด้วยนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายยังได้แลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์และความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศค่ะ โดยไทยพร้อมร่วมมือกับสปป.ลาวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในกรอบของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและกรอบอาเซียนนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมผลประโยชน์และแก้ไขปัญหาที่ภูมิภาคเผชิญร่วมกันต่อไปนั่นเองค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำว่าไทยและสปป.ลาว เป็นเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นและมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแยกกันไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งในวาระพิเศษทั้งสองประเทศกำลังฉลองโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของความสัมพันธ์ นายกรัฐมนตรียินดีและมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว ในการส่งเสริมให้ประชาชนไทยลาวมีความกินดีอยู่ดีและมีสุขรวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศให้เป็นสายพัวพันที่ยั่งยืนในอีก เจ็ดสิบห้า ปีข้างหน้าต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตลอดจนปลัดกระทรวงและอธิบดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะ โดยทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่านายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรายงานถึงผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า จากข้อมูลข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญและเป็นห่วงผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการเพื่อการจัดการปัญหามลพิษทางอากาศได้บูรณาการทำงานร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติบูรณาการงานร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลให้ปัญหาฝุ่นในขณะนี้คลี่คลายลงแต่ช่วงนี้คาดว่าจะมีการลักลอบจากไฟป่ามากขึ้นซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดของทุกหน่วยงานนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับฟังผลการดำเนินงานผ่านมาตรการต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะคะอย่างเช่นสถานการณ์ไฟป่าสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และจุดความร้อนรวมไปถึงการติดตามสถานการณ์จุดความร้อนและพื้นที่เผาไหม้โดยนายกรัฐมนตรีนั้นได้เน้นย้ำว่าจะต้องมีการเตรียมการวางแผนต่างๆในการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของปีหน้าไว้นะคะเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นรวมทั้งต้องขับเคลื่อนการทำงานอย่างเข้มข้นในเรื่องของมาตรการต่างๆที่วางไว้พร้อมกับฝากให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะควบคุมการลักลอบการเผาและเน้นย้ำให้ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่เผาพื้นที่การเกษตรโดยให้บูรณาการร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยค่ะพร้อมกันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ฝากให้นายประเสริฐจันทรรวงทองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในเรื่องของการเผาและรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมอบให้กับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมควบคุมในเรื่องของไฟป่าโดยประสานกับกองทัพบกและกองทัพอากาศร่วมกันตรวจตรานะคะแล้วก็สนับสนุนเครื่องมือนะคะทั้งนี้ในเรื่องของเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆที่ยังขาดอยู่ในปีหน้าขอให้เสนอเรื่องให้กับรัฐบาลพิจารณาว่ามีอะไรที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมได้บ้างนะคะรวมทั้งมอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังคงมาตรการในเรื่องของงดซื้อสินค้าจากการเผา และขอให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครควบคุมฝุ่นที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมในกรุงเทพมหานครอีกด้วยค่ะ ส่วนข้อเสนอที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เสนอที่จะดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น นายกรัฐมนตรีรับนำไปพิจารณาและหารือร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครอีกครั้งนะคะ ซึ่งการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เพื่อเตรียมการให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝุ่นในปีหน้าให้ดียิ่งขึ้นกว่าปีนี้นะคะ แล้วก็ให้ปัญหาลดระดับความรุนแรงลง รวมทั้งสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศ หารือร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะในการประชุมครั้งต่อไปนายกรัฐมนตรีได้ให้ทุกหน่วยงานเตรียมแผนงานที่จะดำเนินการในปีหน้า และสิ่งที่ยังขาดอยู่เพื่อปีหน้าจะได้ทำให้ดีขึ้นโดยให้รวบรวมข้อมูลแล้วนำเสนอให้พิจารณาต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ขอปิดท้ายรายการเปิดขึ้นคุยข่าวด้วยบทเพลงตามรอยความดี แต่งคำร้องและทำนองโดยปิติลิ้มเจริญ เรียบเรียงโดยสลาวุธเลิศปัญญานุช ขับร้องโดยศิลปินชั้นนำของเมืองไทย จัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศ ร่วมใจกันทำความดีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญรับฟังค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ สิบหก ปี และไม่เกิน สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ็น เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง สี่เจ็ดห้า สามเก้าเก้าห้า ทุกวันและเวลาราชการ เว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย